แต่ถ้าวิ่งในเมืองด้วย เที่ยวต่างจังหวัดแบบลุยๆ ถนนลูกรังเข้าไซต์งานก่อสร้างลุยในสวนยางพวกนี้ก็แนะนำเป็น Kumho รุ่น AT
All terrain All terrain
ย่อมา จาก All Terrain โอเค วิ่งได้ทุกสภาพถนน ลายยางจะดูโหดๆหน่อย เสียงจะดังกว่า ST แต่ใช้งานได้หลากหลาย นะฮะ มีแรงตะกุยในเส้นทางสมบุกสมบัน มีทั้งรุ่น AT 61โอเค และรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวลายอย่างโหดคือ AT
อืม
52 ดูกันไว้นิดนึง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเข้าสวนเข้าป่าเป็นหลักนะฮะ แนะนำ MT ย่อมาจาก Mud Terrain mud ที่แปลว่า mud ที่แปลว่าโคลนเนี่ยแหละฮะ
ครับ
โอเค บางคนเรียกออฟโรดคือพวกยางแบบพวกนี้แข็งแกร่งมาก แก้มยางหนากันการบาดตำดอกใหญ่ตะกุยดี ลุยในสวนปีนเขาเส้นทางทุรกันดารแนะนำ MT 51โอเค
อืม Mud terrain
โอเค ทีนี้เอาโปรเด็ดๆไป เอาโปรเด็ดๆไปนะฮะ
อืม
ลูกค้าที่ซื้อยาง Kumho ครบ 4 เส้นนะครับ คูปองรับประทานอาหารเพื่อแลกรับ e-voucher 500 บาทสำหรับทานอาหารในเครือโออิชิกรุ๊ปได้ทุกสาขา พิเศษครับ PS 71นะฮะ PS 91 HP 71 HP 91 e-voucher 1,000 บาท สิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับของดีมีน้อยนะครับ
ครับ